สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะ สวัสดีวันพืชมงคลนะคะ วันที่ 9 วันที่ 9 เดือนพฤษภาคม 2568 ตรงกับวันพืชมงคล สวยงามหรูหราสง่างามพืชทุกต้นงามหมด ต้นไม้ทุกต้นก็งามหมดเลยนะคะเพื่อนคะ วันนี้เพื่อนๆ จะเอาต้นไม้อะไรไปปลูกบ้างคะ เพื่อนจะเอาต้นไม้อะไรไปปลูกเป็นมงคลบ้างคะ เอา คอยตกใจเบิดเนาะหมาก็ได้ กำลังเว้าอยู่ดีๆอยู่มันก็แลนซวงเห็นบ่คะเพื่อนค่ะ มาเว้าเรื่องวันพืชมงคล <laughs> วันพืชมงคลนี่เพื่อนๆสิเอาอีหยังมาปลูกแน่ เพื่อเป็นการแหกหมาน แหกหมานในปีนี้การเกษตร เนาะเพื่อนเนาะการเกษตรของเพื่อนนะ เอาอะไรมาปลูกบ้างคะ หลังจากปลูกข้าวนาปรังเกี่ยวเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะไถนา หว่านข้าวนาปีอีก พื้นที่ที่ปลูกข้าวก็ปลูกข้าวต่อไป พื้นที่ที่ปลูกบัวก็ปลูกบัวต่อไป ตามมีตามได้นะ สวัสดี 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 นี่แหละบรรยากาศ โคกหนองนาโมเดล ในวันพืชมงคล บรรยากาศก็จะเป็นสดใสสวยงาม พระอาทิตย์ยามเช้าก็ทรงกลดนะคะเพื่อนดูดีๆ พระอาทิตย์ยามเช้าสวยงามทรงกลดด้วย สวยมาก เป็นวงกลม นะ สายรุ้ง <laughs> เอามาให้ชม แล้วก็แหงนหน้าขึ้นฟ้า ดูซิว่าความ soft light softening ของดวงอาทิตย์นะคะ มิน่าล่ะเขาแดดไม่แรง เพราะว่าเขากำลังทรงกลดตอนเช้า เป็นมงคลนะคะ เป็นวันที่เป็นมงคลมากก็คือวันพืชมงคลนั่นเอง วันแรกนาขวัญก็คือการ เริ่มต้นใหม่ของปีที่จะ ทำนานะ แรกนาขวัญ บางคนเขาก็จะมาไถหว่านในวันนี้นะ ไถหว่านการเริ่มต้น การ ไถนาทำปลูกข้าวนาปี นะคะเพื่อนคะสวยงามมากไหมสวยงาม บรรยากาศสวยงามดีเนาะ แดดไม่เปรี้ยงเพราะว่าเขาทรงกลดอยู่ไง ก็มาพูดให้เพื่อนฟังมาสวัสดีกันเช่นเดิมให้กำลังใจเช่นเดิม ฝั่งนี้ก็สวยงามนะเพื่อนจ้าบรรยากาศดีมากเลย ฝั่งนี้ก็เป็น บ่อปลาแล้วก็เป็น สระอโนดาตนะคะเพื่อนคะสระอโนดาต สระบัว นะคะกำลังเป็นดอกสวยงาม บัวหลวงสีขาว บัว สีขาวสวยงาม สงบร่มรื่นสวยงามเย็นดี ก็กลับมาหาปาลีรัตน์เหมือนเดิม <laughs> ดูสิคะเพื่อนคะดู ต้นมะม่วงที่เราปลูกไว้เนี่ย เอาเมล็ดมาปลูกไว้ แต่ว่าบรรดาเครือนี่เนาะเครือเนี่ยเครือเถาเนี่ย เครือเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน แล้วก็เอาออกนะเพื่อนเอาออกให้เขาอ่ะ ต้นไม้เขาจะสู้เครือไม่ได้อ่ะโดยเฉพาะต้นยังเล็กอยู่ มะม่วงเราปลูกไว้ เพื่อจะ เลี้ยงมดแดงนะคะ มดแดงราคาดีนะเพื่อนนะ แล้วก็ปลูกมะม่วงไว้ให้มัน อันนี้เครือส้มลม เหนียวมากเลยต้องเราพอดีเราไม่ได้พกมีดมา <coughs> แล้วก็ต้องดึง เนาะ ดึง ดึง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  ดึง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  สุขใจจริงๆ สุขไหนจะสู้เราอยู่ที่นาโคกหนองนาโมเดล เราอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลเราก็มีความสุขจังเลย